สวัสดีครับแม่โคมน
สวัสดีจ้าพี่น้อง
เฮ็ดอิหยังกินครับวันนี้
สิก้อยเนื้อให้กินเด้อพี่น้องจ้า
อ่าในหม้อยังฝนรัวๆอยู่หั่น
ต้มเพี้ยต้มเครื่องในอยู่พี่น้อง
ว้าดคักแต่ว่าเต็มหม้อเลยพี่น้อง
คักอยู่จ้า
อืมเอาใส่ขอเบิ่งนะครับ ตับเจ้างามบ่
ตลาดมาดินี่
อันนี้เจ้าล่างบ่นี่
ล่างเลย
อ๋อ อันนี้โอ้ยฝนรัวๆเลยพี่น้องเอ้ย ว้าดพี่น้องมันซื้อมาโลนึงทีละ
จ้า
ตับสดๆพี่น้องเอ๋ย อันนี้ก็คันแทนาเห็นบ่ล่ะ จอก เนื้อจะเป็นงามนะพี่น้อง สามสิบขีด อืม อ่าพี่น้อง ยอดเลย โอ้ยตีนล่างแล้วมันเป็นสีนี้พี่น้อง อืมปั๊บ พี่น้องซอยผักครับผม ซอยหัวหอม อันนี้ก็คือทำการซอยเรียบร้อย ใส่น้ำขี้เพียที่ห้องอูแล้วลงไปพี่น้อง
อ๋อคมแท้ๆได้
ขมขนาดนี้ละ เอ้ยขมครับพี่น้อง ปลามนการันตี แป้งนัวเข้าไป มาเด้อลูกเด้อมานะ ย่างเล่นพี่น้องย่างข้างพ่อแม่นะมาเด้อมานะเด้อ ใส่พริกเข้าไปบนเสียงเพื่อนเกิดเพื่อนจุกเจ๊ก ปลา มาเด้อมาเด้อ อุ้ยหอมใหม่พี่น้อง บุ้ม บุ้ม อ่ะโอเคครับ เราต้องซิมระดับฝีมือแม่โคมนมาพี่น้องเรียบร้อยครับผม โอ้ยต้มขมครับผมต้มเพี้ยต้มนี่ของน้องมน มาพี่น้องโอ้ยลาบไข่ซอยแซ่บของเราสุดยอดบ่ครับผม อันนี้ซุปของแม่โคมนอันนี้ก็ผักสดๆของเรา พี่น้อง
มาค่ะพี่น้องจ้ามากินข้าวนำกันจ้ามามามาลาบซี้นเด้อพี่น้องจ้าบานนี้แล้วแล้ว
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะปุ่นปุ่นหน้ากล้องมาสวัสดียังทางนี้
เอาบ่สวัสดีครับ ลูกกระเมินมันพี่น้องมาพี่น้องเอา
อาบน้ำนะลูกเนาะ
เอากิน
กินข้าวแล้วได้อาบน้ำ มาค่ะพี่น้องจ้า ไม่ได้กินโดนแล้วลาบซี้นฝีมือแม่ครัวมน
แมน
อืมมันขม
อืม
เพีย
ไม่ข้าวให้
เพียเนี่ยผุกเลย เอาออกไป อืม เนื้อก็บ่หยาบจัง
อืม เอาพี่น้องมากินน้ำตามพ่อแม่ลูก
แซ่บบ่ อันนี้ต้มเพี้ย
อืม
แซ่บคัก
อืม
อืมไขมัน อะไร อืมว่าอยู่ผู้เดียว กวนอยู่นั่นล่ะ
ยอด อุ้ยไขมันมัน
คมมาคมเพียมันแซ่บเด้อ อืมเดียวพอ
เพิ่นก็บ่ได้ออกกล้องนะบ่แม่ อืม
อยู่อย่างนั้นแหละ
อืม
เนาะ น่ารู้เนาะ ไปตลาดก็พอกับแม่ ไปหาแม่มึงตลอดไฟ
อืม
ถามอีหลามันซ่อนหลอดไฟบ้าอื้อ เออ
อ่าได้อีตุน
อืมเพิ่นเพิ่นหยอกเจ้า
ของมาอีตุนเนี่ยเนี่ย
อืม อืมเพิ่น เห็นบ่ลูกจะเห็นหยังอืม
อื อารมณ์ดี
จ้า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 อืมข้าวกินมันข้าวกินมันแพงไหลแก้วตาดวงใจกินมันมันมันอ่ะ
ส่วนน้ำมันเมียงโอ้ยลองคออืม
กินหม่องตับบ่หม่องหม่องหม่องตับมันบ่ค่อยสุกนะเป็นอีเลือดในปาก ฟื้นกินเนาะเอาทำไมเอาให้แต่อย่าโยนทิ่มกว่าโยนของแม่ทิ่มเบิดหลายหน่วยล่ะอืมเอาถ้าออกมาค่ะถ้าออกมาหนูก็จะดื้อนะคะลูกจะไปไหนอ่ะอย่าดื้อนะอืม
ไปจับกล้องเขาแล้วบัด
อืม
นั่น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 น้อง
มานี่มานี่มานี่เอาเนี่ยเอาเนี่ยวะถ้ามาหนูก็จะดื้อถ้างั้นแม่ก็จะไปหนูก็ไม่ได้ไปอืมอันนี้เอาซะกินข้าวก็บ่แล้วย้อนดอกพี่น้องจ้า
เอากินไม่แล้วว่าเดียวนะ
จะแม่นโสเนาะเอาจ้ำ
อืม อืมอืมมันเป็นของเล่นไหมลูก
พอมันจะเปื้อนมือบ่ได้ยอมเด้อพี่น้องเอ้ยเฮ้ย
มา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 พอเจ้า
ศูนย์เอา
มามา
เอาเอาเอา
เอานี่เอา
เอาแบบนี้เลย
เอาไหนอืมเอาไปไหนเอาผักมาเอาอันนี้ก่อนปลาเอาเอา
ถ้าเบิ้งสิโวยวายอีก
เอาไปบ้านหรอ
อ่าเด้อบ่เอาเด้อพ่ออย่าไปเฮ็ดให้เขา
เอาพออิ่มแล้ว
โอ้ยพี่น้องเอ้ยกินข้าวกันมาแล้วอืม
อืมเอาเถอะ
เอาเออเอา
เดี๋ยวเอาให้เพื่อนเรียนไปเอา
เอ
อืมเอาไปด้วย
อเอากิน
กำลังแซ่บนะพี่น้องเนาะอืม
อืม มันแล้วก็เศร้าแซ่บ
อื
มาหน้านี่โคตรโพอืม
<laughs>
มันก็เลยเศร้าอยากเนาะ
อืม
ก็อ่ะ
อืม
อืมนั่งลงเด้อ
อืม
แค่จะกวนมัน นอนกับบ่นอนนี่
พ่อกินแมว
อิ่มแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย อืมฮันเด
ครับ
ฮันเดฮันเด โอเค อ่ะพ่อ
เอา
ได้พี่น้อง <laughs>
เอาไม่ต้อง ของเราคลิปนี้แล้วก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ สุดยอดเลย
เอาไม่มาให้